สวัสดีค่ะ ช่วงรองลุยสวนกับผลิตภัณฑ์คู่หูมหัศจรรย์และหญิงเกษตรของบริษัท World Class Innovation ค่ะ วันนี้ดิฉันมากับอาจารย์ สหภาพกาญจนะหิรันพลแล้วก็ที่ปรึกษาด้านผลิตภัณฑ์ค่ะ
สวัสดีครับ
คุณนุชนาถนวลฝ้ายค่ะ
ค่ะนุชนาถ
วันนี้เราอยู่ที่อำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีค่ะ วันนี้เรามาเยี่ยมชมสวนอะไรอย่างไร เดี๋ยวไปพบกับเจ้าของสวนตัวจริงเสียงจริงเลยค่ะ พี่ติ๋มแนะนำตัวค่ะ
เอ่ออรพินบุญรอดค่ะ
ที่นี่เขาเรียกบ้านอะไรพี่ติ๋ม
เอ่อตำบลยายล้าอำเภอท่าใหม่
อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรีเนาะ
จังหวัดจันทบุรีค่ะ
ค่ะ พี่ติ๋มที่นี่เป็นสวนทุเรียนอะไรบ้างคะ
หมอนทองอย่างเดียวค่ะ
หมอนทองอย่างเดียว แล้วก็ที่สวนเนี่ยเห็นมันต้นใหญ่มากเลยค่ะ อายุมันเท่าไหร่คะเนี่ยพี่ติ๋ม
ก็ประมาณร้อยหนึ่งประมาณร้อยเกือบเกือบร้อยอ่ะไม่ได้อ่าไม่ได้ร้อยก็เกือบเกือบร้อยนะคะ
อายุเกือบร้อยปี
ทุเรียนร้อยปี
ใช่ค่ะค่ะ
พี่ติ๋มบอกว่าตั้งแต่พี่ติ๋มเกิดก็คือเจอแล้ว
ใช่ค่ะ
อ๋อเคยเห็นทุเรียนแล้วนะคะ แล้วก็พี่ติ๋มก็เปิดใจใช้คู่หูมากี่ปีแล้วคะ
ใช้คู่หูมาเมื่อใช้หญิงเกษตรก่อน
ค่ะ
ค่ะ
หญิงเกษตร
เริ่มจากหญิงเกษตรแล้วก็มาใช้คู่หู
อ๋อ
ทีหลัง
ค่ะ
เริ่มหญิงเกษตรเมื่อปลายปีที่แล้ว จะให้ลูกมันสวยๆอะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็พอเก็บลูกเสร็จเมื่อปีหกสี่ก็มาขึ้นหกห้าก็ใช้
ใช้หลังจากเก็บลูกแล้วใช่ปะคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ แล้วก็ใช้มาตลอดเลย
ใช่ค่ะ
หมายถึงตั้งแต่เก็บลูกปีหกสี่แล้วพี่ติ๋มก็ใช้หญิงเกษตรมาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่
อ้าวแล้วเดี๋ยวต้องถามที่ปรึกษาดีกว่าค่ะว่า แล้วรู้จักแล้วแนะนำกับพี่ติ๋มเนื่องจากเกิดอะไรขึ้นบ้างทำไมถึงมาแนะนำ
อืมจริงๆพี่ติ๋มก็รู้จักชุดคู่หูมหัศจรรย์กับป้าแมวเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ค่ะ
เอ่ออยู่ในสายงานของน้าจิ๋งนะคะ
อืม
ก็เอ่อน้าจิ๋งเล่าให้ฟังว่าพี่ติ๋มเปิดใจจากการใช้หญิงเกษตรนี่ก็เนื่องจากว่าป้าแมวไปสัมมนากับเราแล้วเราแจกปุ๋ยตัวอย่างมาค่ะ
อืม อืม
ก็เลยได้นำมาให้พี่ติ๋มลองใช้ แล้วก็เลยเปิดใจใช้ตั้งแต่ช่วงที่เอ่อเรายังไม่พิมพ์กระสอบเลยนะคะ
อ่า
ก็ยังเป็นกระสอบขาวอยู่เลย พอมาหลังจากที่ตัดผลผลิตเมื่อปีที่แล้วเสร็จปุ๊บพี่ติ๋มก็ได้มาเปิดใจใช้ชุดคู่หูมหัศจรรย์ในปีนี้ตั้งแต่เริ่มทำใบมาเลยนะคะ
อืม
แล้วก็ใช้กันมาเรื่อยๆ ก็ส่งข่าวส่งข่าวถามกันอยู่ตลอดอะค่ะนะคะ
อืม
แล้วก็ส่วนหญิงเกษตรก็ใช้ต่อเนื่องมาจนถึงทุกวันนี้นะคะ
พี่พี่ติ๋มเริ่มทำสวนเองอะค่ะ เริ่มทำตั้งแต่เมื่อไหร่คะที่เริ่มสืบทอดมาจากคุณพ่อคุณแม่อย่างเงี้ยค่ะ
โอ้พี่ติ๋มเริ่มทำสวนมาตั้งแต่อายุสิบห้านะ
อายุสิบห้าตอนนี้ตอนนี้บอกอายุได้ไหมคะพี่ติ๋ม
อ่า ตอนนี้หกสิบห้าแล้วค่ะ
อ่าพี่ติ๋มทำสวนมาห้าสิบปี
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะแล้วก็ต้นนะคะพี่ติ๋มเมื่อก่อนเนี่ยก่อนที่จะใช้ทั้งหญิงเกษตรเลยอะทั้งคู่หูด้วยมันเป็นยังไงบ้างคะต้น
ก็มันก็ มันก็ไม่เลวร้ายนะแต่คือใช้หญิงเกษตรเนี่ยดินมันจะนุ่ม
ค่ะ ค่ะ
อืมแล้วก็ ยิ่งเอาเวิร์นแพนมาพ่น มันก็ตกลงดินอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันก็ ทำให้ดินนุ่มไปฝ่าเดิมอีก
สมัยก่อนเนี่ยพี่ติ๋มก็แสดงว่าก่อนที่จะใช้คู่หูกับหญิงเกษตรเนี่ยพี่ติ๋มก็ใช้ผลิตภัณฑ์ตามท้องตลาดนี้ใช่ไหมคะ
ใช่
อ่าหลายตัวไหมคะพี่ติ๋ม
ตามร้านหลายตัวค่ะ
เยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ค่ะ
สามสี่ตัว
ค่ะ
อ่า
แล้วก็พอตอนนี้พอมาใช้หญิงเกษตรแล้ว
ตอนนี้ก็ใช้หญิงเกษตรแล้วก็ใช้คู่หูก็สองตัวค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วอย่างอื่นนะคะพี่พี่ติ๋มใช้อะไรเพิ่มไหมคะ
อ่า ก็ใส่ยาฆ่าแมลงยาลาส่วนมากไม่ค่อยได้ใช้ด้วยไม่เห็นเป็นไรเลย
อ๋อ อ๋อแล้วเดิมย้อนหลังกลับไปนี่มันมีมั่งไหมคะพี่ติ๋มมันมีพวกรา
ค่ะ
มันมีพวกโรคโรคหรือปัญหาต่างๆไหมคะที่เกี่ยวกับใบหรือต้นมีไหมคะ
มันก็ไม่มีนะ
ค่ะ
แต่คือที่เป็นแผลอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังมีบ้าง
อ่า อ๋อ
อืม
ด้วยความที่อายุเขาก็ทุเรียนเขาเยอะด้วยใช่ไหมคะแล้วก็อาจจะแบบว่าอาจจะแบบมีเจอพวกโรคบ้างแต่คือตอนนี้คือเขาแห้งหมดเลย
ใช่ อ่าอายุเยอะ อ่า อ่ามันก็มีมีส่วนมันดีขึ้นอ่ะ
อ่า ค่ะแล้วแล้วใบอะคะขนาดของใบหรืออะไรเงี้ยมันมันดีขึ้นยังไงบ้างคะพี่ติ๋ม
ใบ ใบใหญ่ขึ้น
ใบใหญ่ขึ้น
ใบใหญ่ขึ้น รัดง่ายขึ้น
ค่ะอันนี้แมมถามเกี่ยวกับลูกบ้างละผลผลิตดีกว่าพี่ติ๋มว่าเมื่อก่อนก่อนที่จะใช้ผลิตภัณฑ์คู่หูและก็หญิงเกษตรเนี่ย
อ่า
เมื่อปีก่อนอะปีหกสี่ปีหกสามไปนู่นนะคะมันผลผลิตมันเป็นยังไงบ้างคะพี่ติ๋ม
ไม่ดีไม่ดีเหมือนปีนี้นะเพราะว่า ปีนี้ขนาดฝนตกเรื่อยๆใบก็รัด
ค่ะ
แต่ ลูกไม่ร่วง คือพี่ติ๋มสังเกตได้ว่าลูกไม่ลูกไม่ร่วง
ค่ะ
อืมคือณตอนนี้ใบมันกลางแล้วมันยังไม่ร่วงเลยค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
แสดงว่าปัญหาที่เกษตรกรพบเจอกันก็คือเรื่องของรัดอ่อนเนาะพี่ติ๋มแต่ของพี่ติ๋มนี่คือหมดกังวลหมดปัญหาหมดห่วงเลย
ใช่ค่ะ คือตอบได้เลย
ไม่ร่วง
ปีนี้อ่าไม่ร่วง
อ่างั้นแสดงว่าปีก่อนๆก็มันก็มีมีมีร่วงใช่ไหมคะ
อืม โอ้ยร่วงส่วนพี่ติ๋มเคยประสบมาแล้ว อ่าไปซื้อไปซื้อร้านขายยาเอาตัวนู้นไปเอาตัวนี้ไป
อ๋อ
ไม่อยู่สักตัวไม่ต้องไปลอง
อ๋อ
อ่าถ้ารัดใบอ่อนนะแต่พี่ติ๋มลอง ลองคู่หูปีนี้
ค่ะ
คือจะลองดูว่า ใช่หรือไม่ใช่
อืม
อ่าแล้วมันก็ตอบโจทย์ได้คือโอเคค่ะ
ค่ะตอนนี้ก็คือเรื่องรัดอ่อนผ่านไปละก็คือทั้งอ่อนตอนนี้ที่เรายืนอยู่นี่นะคะก็ยังมีใบอ่อนอยู่เลย
ค่ะ จ้ะแต่
นะคะแล้วก็มี
เออ
ก็ลูกก็ยังอยู่เยอะมากใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วในอันนี้ก็เรื่องของการรัดอ่อนคือผ่านได้ละ
ผ่านได้
ตอนนี้ ในในเรื่องของเราจะดูอีกครั้งหนึ่งก็ตอนที่เก็บเกี่ยวใช่ไหม
ใช่ดูรูปทรง
ใช่ไหมคะ อืม
ว่ามันจะทรงสวยไหมลูก มีเบ่งพู
น้ำหนัก
ภูสวยน้ำหนักดีไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ่า หรือหรือหลังจากเก็บเกี่ยวแล้วก็ต้องมาดูต้นดูใบกันอีกใช่ไหมคะพี่ติ๋ม
อ่า ใช่ใช่ใช่
อ่าตอนนี้พี่ติ๋มใช้ยังไงบ้างคะใช้ปริมาณที่เวลาที่พี่ติ๋มพ่น
อ๋อตอนตอนตอนเนี้ยที่ที่ช่วงรัดใบอ่อนเนี่ยสองซองต่อน้ำพันลิตร
ค่ะ ค่ะ
อืม
ต่ออันนี้หนึ่งขวด
นี้หนึ่งขวดค่ะ
อ๋ออันนี้คือช่วงรัดอ่อน
ใช่ช่วงรัดอ่อน
ค่ะ ทุกกี่วันนะคะพี่ติ๋มช่วงรัดอ่อนพี่ติ๋ม
ทุกเจ็ดวันค่ะ
ทุกเจ็ดวันพี่ติ๋มก็คือช่วงรัดอ่อนนี่ต้องเร่งเขาเลยใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะทุกเจ็ดวัน
อ๋อแล้วก็ต้นช่วงที่เขามีลูกนี่แหละคะช่วงที่เขาออกลูกออกดอกออกลูกเงี้ย
ก็คือขั้นตอนของพี่ติ๋มก็คือจะคุยกันก็ประมาณว่า
อ่า อ่าอ่า
อ่า
อันนี้ที่ปรึกษาคอยบอกตลอดว่าอย่างนั้น
อ่าอย่างอ่า ก็คือก็คืออย่างช่วงเปิดตาดอกนะช่วงที่เราจะทำดอกกันนะคะก็คือจะใช้สองขวดนะคะสองซองต่อน้ำหนึ่ง
ใช่ใช่อืม
อ่า
พันลิตร
อืม
แล้วก็ฉีดท้องกิ่งอันนี้
อ่า
ใช่
คือเป็นการ
อืม
พ่นดึงดอกเปิดตาดอกที่ภาษาชาวสวนเขาเรียกกันนะคะ
อ่าอ่า
ช่วงที่หางแย้เนี่ยพี่ติ๋มก็ใช้หนึ่งชุดพันลิตรฉีดท้องกิ่ง
ใช่ใช่
ดูแลท้องกิ่งมาเรื่อยๆค่ะ
อ๋อ
อืม
อืม
จนกระทั่งขึ้นเป็นลูกมีผลผลิตแล้วเนี่ย
เป็นลูกมีผลผลิต
อืม
ก็มาใช้ขยับก็คือใช้อันนี้หนึ่งขวดไคโตซานหนึ่งขวดแล้วก็เวอร์แพนหนึ่งซองครึ่ง
อืม อืม
ใช่ใช่
นะคะในช่วงแรก
อ่า
อ่า
ที่แนะนำ
อ่า
อ่า
กันหนึ่งซอง
ค่ะ
อ่าอ่า
ครึ่งก็พ่นดูแลลูกมาเรื่อยๆค่ะจนกระทั่งช่วงที่มันรัดอ่อน
อ่า
สองซอง
เยอะๆนะก็มาเพิ่มขยับ
อืม
อ่าอ่า
ตัวเวอร์แพนเป็นสองซองแล้วก็ไคโตซานหนึ่งขวด
อันนี้ก็คือถาม
อืม
ค่ะ
ที่ปรึกษาได้เพราะจะเป็นคนที่แนะนำอัตราส่วนตลอดเวลาใช่ไหมคะ
เออใช่ก็ คุย คุยกันอยู่ตลอดใช่
ค่ะเพราะว่ามีที่ปรึกษาค่ะ
อ่าแล้ว <laughs> แล้วตอนนี้หญิงยายตอนนี้หญิงเกษตรแล้วค่ะพี่ติ๋มใช้ยังไงทำไมเราเหยียบมันเนี่ยเราจะรู้สึกเลยว่าดินน่ะนุ่มมากเลยพี่ติ๋มใช้ไงคะ
ก็ สิบห้าวันใส่สองกิโลแต่ต้นแบบใหญ่มากๆนี่ก็สามสี่กิโลอ่า
อ๋อ
แล้วแล้วแต่ขนาดของทรง
แล้วแต่
ใช่
พุ่ม
ขนาด
แล้วแต่ขนาดของทรงพุ่มค่ะ
ค่ะ
อืม
เห็นเห็นมีต้นหนึ่งที่ว่ามันจะตายอยู่แล้วนะพี่ติ๋มทำทำยังไงครับ
ใช่ อ่าก็เอาเวลาเราพ่นยาเราก็เอาใส่เอายาใส่โคนใส่โคนไปเรื่อยๆ
อืม
อ่าแล้วมันก็รัดขึ้นมา
มันเป็นขนาดไหนที่ว่ามันมันใกล้จะตายมันเป็นขนาดไหน
ใช่ มันเป็นแบบเป็นก้านธูปอ่ะ
การทูบ
ก้านธูป
อืมครับ
อ่า
อ๋อ
ก็เลยลองดูเพราะเจี๊ยบเขาบอกว่าใส่แล้วมันดีก็เลยลองดู
ครับ
ก็คือกรณีรักษาต้นป่วยอะค่ะก็คือเราจะแนะนำให้
อืม
อืม
เน้นที่ตัวไคโตซาน
อืม
อืม
แล้วก็บวกยารักษาตามท้องตลาดทั่วไปเช่นพวกยาลาพวก
อืม อืม
ยารักษาโรคทั่วไปอะค่ะแต่ว่ากรณีที่ใช้กับต้นป่วยต้นโทรมเนี่ยก็คือจะเน้นที่ตัวไคโตซานเพราะคุณสมบัติไคโตซานของเราก็คือมันเป็นตัวที่ยับยั้งเชื้อโรคแต่ว่าเราก็ใส่ตัวเวอร์แพนไปด้วยนะคะแล้วก็จะพ่นรักษาในอัตราที่ความถี่เพิ่มขึ้น
อืม เพื่อให้ทันเพื่อให้ทันกับเวลาเพื่อให้ทัน
ใช่ใช่ อืม
ให้ทันช่วงเวลา
ก็เหมือนคนกินยาเออเหมือนคนกินยาทุกสี่ชั่วโมงอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ไม่ให้เขาลุกลามว่างั้นอืม ค่ะ อืม
อืม
แล้วก็ผลผลิตที่ออกมาตอนนี้นะคะพี่ติ๋มเป็นไงบ้างพี่ติ๋มพอใจไหมคะเนี่ยกับผลผลิตที่มันได้เนี่ยตอนเนี้ย
ตอนนี้ยังตอนนี้พอใจแต่พอใจอยู่แต่เดี๋ยวตอนถึงถึงเวลาตัดลูกก่อนเก็บเกี่ยวก่อน
อันนี้เดือนไหนคะ
แล้วเดี๋ยวจะตอบจะตอบอีกที
ตอนนี้ตอนนี้เดือนไหนคะพี่ติ๋มเดือนไหนที่จะเก็บได้คะเนี่ยตัดได้
ก็ เมษาไปแล้ว
อืม
อืมพฤษภานั่นแหละ
ดูดูด้วยสายตาเนี่ยพี่ติ๋มเห็นความแตกต่างไหมครับว่าปีที่ยังไม่ได้ใช้กับคู่หูกับตอนนี้มันต่างกันใช่ไหม
อ๋อแตกต่างแตกต่างตอนเนี้ยตอบว่าแตกต่าง
อืม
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 แตกต่างมากๆ
เออ
อืม
คือแตกต่างมาก
อย่างต้นนั้นน่ะผมดูตอนแรกผมนึกว่าต้นยางนามองดูไปเอาพี่ต้นลูกทุเรียนเยอะเลยประมาณกี่ลูกพี่ติ๋มได้เคยนับบ้างไหมครับเนี่ย
ๆอืม อ๋อร้อยฝ่าลูก
ร้อยกว่าลูก
ไม่ร้อยหลายร้อย
อืมพี่ติ๋มพี่ติ๋มนับกิ่งนี้กิ่งเดียวอ่ะ
อืม
ฝั่งนี้ฝั่งเดียว
อ๋อ
อ่าฝั่งนี้ฝั่งเดียว
ฝั่งฝั่งเดียว
อ่า
แล้วพอมันร้อยฝ่าพี่ติ๋มก็ไม่นับแล้ว
เลิกเลิกนับแล้วมันเยอะเกิน
อ่าเพราะว่าแหงนแหงนนั้นมันก็โอ้โหลองแหงนด้วย
ก็ก็
ไอ้เจี๊ยบลองมาแหงนนับเลย
ก็ ก็สรุปต้นนั้นก็ประมาณต้นละตันนะ
เออ
ต้นเดียวต้นเดียวหนึ่งตันเลย
ตันตันกว่าเอ่อประมาณ
เออ
อืม
ตันตันกว่าเพราะว่าต้นมันอายุเยอะไง
เนี่ยตอนเนี้ย กำลังจะทำให้มันใหญ่ใหญ่ใหญ่ทุกลูกอ่ะ
อืม
เออลูกนึงก็ประมาณสักสี่กิโลนะพี่ติ๋มสี่ห้ากิโลได้ไหม
โอ้ยไม่ต้องไม่ต้อง
สามถึงสี่
เหรอ
สาม
เอาสามกิโล
สามกิโล
สามโลครึ่ง
พอ
กว่า
ก็พอ
เอาขั้นต่ำพอ
อ่า
เออเพราะว่าต้นมันอายุเยอะอย่างเงี้ยมัน
อ่า
มันไม่ค่อยมันไม่ค่อยเบลอเบล่า
อ๋อ
อ่า
แต่ว่าลูกจะเยอะใช่ไหมคะพี่ติ๋มแต่ว่าเพียงแต่ว่าลูกอาจจะไม่ใหญ่มากใช่ไหมคะอ่า
ใช่ใช่ ใช่อ่า
แล้วก็ที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะคะก็จะมีป่ากล้วยไข่เต็มไปหมดเลยพี่ติ๋ม
อืม
อันนี้พี่ติ๋มก็ปลูกกล้วยด้วย
ปลูกกล้วยไว้ซื้อวันแพนน่ะ
<laughs> ว่าไปก็คือว่ากล้วยอันนี้ก็คือเป็นกล้วยไข่เนาะพี่ติ๋มตอนนี้กิโลเท่าไหร่คะที่เป็น
ใช่ค่ะ หกสิบบาทค่ะ
หกสิบบาทพี่ติ๋มก็จะตัดกล้วยนะคะแล้วก็เยอะมากๆเลยค่ะที่เนี่ยสวนกล้วยอันนี้เรื่องของลดต้นทุนพี่ติ๋มว่าของเราเนี่ยมันช่วยลดต้นทุนได้มากไหมคะพี่ติ๋มจากที่พี่ติ๋มใช้สมัยก่อนใช้ตัวนู้นตัวนี้มาสารพัดเลยแล้วก็ตอนนี้ก็มาใช้ชุดนี้ก็พี่ติ๋มว่ามันช่วยลดต้นทุนได้ไหมคะ
อืม คือถ้ามันอยู่เต็มต้นเต็มต้นอย่างเงี้ยมันลดอยู่แล้วล่ะ
ค่ะ
อ่า
หมายถึงว่าเขาเรียกอะไรลดปริมาณผลิตภัณฑ์ที่เราใช้ดีกว่าว่า
ใช่ใช่
เมื่อก่อนเราอาจจะเคยใช้ หลายๆตัวเนาะพี่ติ๋มใช่ไหม
อืม
บางทีก็นู่นนี่นั่นแต่ตอนนี้ก็คือจำง่ายขึ้นไหมคะ
ใช่ ง่ายขึ้นหลับตายัง
<laughs>
ใช้ได้เลยอ่ะ
จากที่เมื่อก่อนนี่คือแบบใส่ยาง
อ่า เออใส่ยังเอ้หนุนใส่ยังไอ้นี่ใส่ยัง
นี่พี่ติ๋มพ่นยาเองนะคะ
พี่ติ๋มคิดเองทำเองนะ
พ่น
เห
คิด
เออ
รอ
เองทำเองซื้อเอง
อ๋อคือที่นี่คือพี่ติ๋มดูแลเองหมดเลย
อืม ใช่พี่ติ๋มคิดเองทำเองซื้อเองพี่ติ๋มไม่
ซื้อเอง
พี่ติ๋มไม่ต้องไปปรึกษาใครว่าเออจะซื้อตัวนี้ดีไหมอะไรอย่างเงี้ย้ไม่
<laughs> โอ สุดยอดเลยค่ะพี่ติ๋ม
ไม่ต้องเลยเราไม่ต้องไปเที่ยวถามว่าไม่ต้องไปเที่ยวถามใครเรามาทดลองสวนเราเลย
อืม
อ่าว่ามันโอเคไหม อ่าแล้วเราโอเคเราก็ช่วยทำมาหากินไป อ่า
แล้วคนที่ผ่านไปตรงนี้ต้องบอกว่าอยู่ริมถนนนะพี่ติ๋มเนาะแต่นี้ความแตกต่างแล้วว่าว่าเมื่อก่อนเนี่ยต้นของพี่ติ๋มที่พี่ติ๋มบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยใบมันไม่ใช่แบบนี้คือมันอาจจะใบเล็กหรือต้นไม่สมบูรณ์ใช่ไหมคะตอนนี้พอมันเปลี่ยนนะคะตอนนี้มันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเนี่ยคนที่เขาผ่านไปผ่านมาหรือเพื่อนพี่ติ๋มเขาถามบ้างไหมคะ
ใช่ อืม อืมอืม เอาแล้ว
ว่ามันเป็นยังไง
คนเขาไม่ค่อยกล้าถามพี่ติ๋มเพราะว่าเขากลัวพี่ติ๋มไม่ตอบเขาแต่น้องเขาถามว่าพี่ติ๋ม
เหรอ เหรอ
ทำไมปีนี้ทุเรียนพี่ติ๋มดำจัง
อ๋อ
พี่ติ๋มก็เลยอธิบายให้เขาฟัง อ่า
อ๋อ
แล้วพอดีทุเรียนเขาอะมันก็รัดใบอ่อนเนาะเขาก็มาเอาของพี่ติ๋มมาไปใช้พี่ติ๋มก็รำคาญเนาะเดี๋ยวก็เอาหิมเดี๋ยวก็เอาหิมพี่ติ๋มไม่ได้ไม่ไม่ได้หวงนะ
อืมอืม ค่ะ
อ่าคือเอาไปใช้ได้พี่ติ๋มก็เลยบอกน้องว่าอ่าต้องใจถึงถึงให้ซื้อเลยอ่าตอนนี้กำลังมีโปรอยู่โปรวันสุดท้ายแล้วเขาก็เลยบอกว่าเออซื้อก็ซื้อเขาก็เลยสั่งไอ้เจี๊ยบก็เลยเอามาให้
อืม อืม
อ่า
ตอนนี้ก็อยากให้พี่ติ๋มเนาะช่วยบอกกับผู้ชมทางบ้านนิดนึง หรือเกษตรกรที่อาจจะกำลังมีปัญหาแล้วก็ไม่กล้าใช้ แล้วก็ไม่กล้าตัดสินใจเหมือนพี่ติ๋มเนี่ยพี่ติ๋มจะบอกเขาว่าไงดีคะ
ต้องกล้าตัดสินใจ
อืม
เอ่อเราทำสวนเราต้องกล้าตัดสินใจถ้าเราไม่กล้าตัดสินใจก็ช่วยไม่ได้
หมายถึงว่าเราต้องมีการเปลี่ยนแปลงเนาะเราต้องกล้าที่จะเปลี่ยนเนาะเพราะว่าเราทำสวนมาเนี่ยเราทำมาชั่วอายุคนนะพี่ติ๋ม
อืม ใช่อ่าใช่ อืม
แล้วถ้ามันไม่ดีขึ้นอย่างเงี้ยเราก็ต้องหาตัวอื่นมาตอบแล้วเนาะมา
ใช่
มาเติมเต็มให้เราเนาะ
อืม
หาตัวที่มันตอบโจทย์ให้เราค่ะพี่ติ๋มได้กิโลเท่าไหร่คะปีที่แล้ว
ร้อยกว่างั้นเลยปีที่แล้วอืมร้อยขึ้นนะปีนี้ปีนี้พี่ท่านละลูกเยอะจริงแต่ทรงมันไม่ค่อยสวยตอนณเวลาเนี้ยนะพี่ดิมพยายามอืมแต่ส่วนน้องที่เขาเอาเวิร์นแพนไปใช้อะส่วนเขาลูกสวย
ร้อยกว่าขึ้น อืม ค่ะ ค่ะ อืม
อ่าพี่ดิมก็บอกเขาว่าบอกเขาว่าเวลาที่พ่นอะถ้ามันยังไม่รัดก็อย่าไปอย่าไปดึงใบมันออกมา
อืม
ให้พ่นเฉพาะในทรงพุ่มก่อน
อืม
อ่าให้เอาทรงไว้ก่อนอ่าแล้วเดี๋ยวถ้ามันรัดโผล่มาเป็นหางปลาหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วค่อยโดนใบคือเขาเขาไม่ได้ทำเองอะเนาะคนงานเขาทำอะเขาก็สั่งสั่งสั่ง
ค่ะ
พี่ติ๋มก็เลยบอกว่าให้ไปเดินดูบ้างอย่างพี่ติ๋มพี่ติ๋มเดินดูพี่ติ๋มเอง
ค่ะ
อ่าถ้ามันยังไม่โผล่เนี่ยพี่ติ๋มก็เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงไว้ก่อนเอาลูกให้มันพอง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 มาก่อนเพราะว่าเวลาเวลาที่ใบมันรัดขึ้นมาเนี่ยทรงมันต้องมีการเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
อืมถึงอาหารดียังไงก็มีมันจะอยู่สวยรูปสวยอย่างนั้นเป็นไปไม่ได้แต่มันไม่หลุดร่วงก็โอเคแล้ว
อ่า เพราะมันได้ตังค์หมด
ใช่มันได้ตังค์หมดพี่ติ๋มมากประทับใจเรื่องเรื่องรัด
อ้าว
รัดอ่อนแล้วลูกไม่ร่วง
อ่อน
ลูกไม่ร่วงค่ะ
อืมใช่
อ่า
แล้วเดี๋ยวตอนเก็บคือไอ้ที่เขาเรียกทิ้งทิ้งกิ่งเนาะพี่ติ๋มเนาะว่าของเราจะเป็นไม้อะไรเงี้ยอีกตอนหนึ่งใช่ไหม
แล้ว อืม อืม อืมอืม
ที่ดูผลกันค่ะ
อืมใช่ใช่
อืม
ฝากก่อน
ก็สำหรับปีนี้นะคะ การทำทุเรียนก็ค่อนข้างจะยากนิดนึงเนาะด้วยด้วยสภาพอากาศที่แปรปรวนแล้วก็คือมีมีที่ไหนเมษาหนาวนะคะ
อืม
ทีนี้ในเรื่องของปัญหาทุเรียนรัดใบอ่อนนะคะ ปีนี้ก็ ค่อนข้างเยอะมาก แต่ลูกค้าที่ใช้คู่หูและอยู่ในกลุ่ม หรือว่าปรึกษาอยู่ตลอดเวลาเนี่ยค่ะ เราก็จะสามารถแก้วิกฤตตรงนี้ให้ผ่อนหนักเป็นเบาได้นะคะ ซึ่งชุดคู่หูเนี่ยก็พิสูจน์ให้ลูก เกษตรกรที่ใช้ชุดคู่หูมหัศจรรย์เนี่ยค่ะ มาเป็น สองสาม ปีแล้วในเรื่องของปัญหาทุเรียนรัดใบอ่อนแล้วลูกไม่ร่วงเนี่ยค่ะ ที่สามารถทำให้ผลผลิตยังเก็บได้ในปริมาณที่ เป็นที่น่าพอใจนะคะ และผลผลิตก็ออกมาดีด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นการใช้ชุดคู่หูเนี่ยก็คือหนึ่ง หนึ่งเลยนะคะ ก็อยากจะให้ใช้อย่างสม่ำเสมอ แล้วก็ใช้ ในในแต่ละวิกฤตของทุเรียนเนี่ยค่ะ คือมันจะสามารถดูแลได้นะคะ แต่เพียงแต่ว่าในแต่ละวิกฤตที่เจอเนี่ยก็อยากจะให้ปรึกษากับผู้ที่แนะนำนะคะว่าใช้แบบไหนมันถึงจะพ้นวิกฤตในช่วงนี้ไปได้นะคะ
อืมอืม
ถ้าเราเกาะกันอยู่ในกลุ่มหรือว่าปรึกษาอยู่ตลอดเวลาเนี่ยค่ะ ปัญหาเหล่านี้จะ
อืม
เจอน้อยมาก และก็จะได้ผลผลิตที่ดีและมีประสิทธิภาพนะคะ ที่ปรึกษาเกษตรกรหรือผู้ที่ทำตลาดชุดคู่หูเนี่ยค่ะ มันไม่มีอะไรที่น่าภาคภูมิใจ มากกว่าที่ลูกค้าเอาไปใช้แล้วเขาประทับใจแล้วก็ผลผลิตเป็นที่น่าพอใจนะคะ มันมันเป็นความประทับใจที่เราก็สุดๆนะคะกับการที่เราแนะนำให้ให้เขาใช้
อืม คือวันนี้ต้องให้ต้นไม้เป็นคนบอกเนาะพี่ติ๋มต้องให้ต้นไม้เป็นคนบอกว่ามันเป็นยังไงต้อง
ใช่ค่ะ
ต้นต้นไม้เท่านั้นจะจะยืนยันได้ค่ะ
ทดลองด้วยตัวเอง ใช่ถึงจะเป็นคนบอกใช่ค่ะ
ครับก็ขอบคุณพี่ติ๋มนะครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะพี่
ค่
ที่
ติ๋ม
ะค่ะค่ะ
ที่เปิดโอกาสให้พวกเราได้มาถ่ายทำซึ่งจะเป็นประโยชน์สำหรับเกษตรกรทั่วประเทศเลย
ค่ะ
โดยเฉพาะชาวสวนทุเรียนแล้วก็มีสวนกล้วยด้วยนะครับ และที่สำคัญเห็นสัมภาษณ์พี่ติ๋มดีอย่างโน้นดีอย่างนี้ ต้องมีเคล็ดลับนะครับว่าต้องใช้อย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอจะเห็นผลชัดเจนและแตกต่าง ช่วงนี้ก็ชวนเชิญเกษตรกรทั่วประเทศนะครับ มาร่วมกันลดต้นทุน เพิ่มผลผลิตไม่มีสารพิษเจือปน เพิ่มผลกำไรเกษตรกรรมไทยยั่งยืนกับคู่หูมหัศจรรย์ซึ่งตอนนี้มีหญิงเกษตรด้วย ท่านลองให้สมญานามว่าสามเกอร์เวอร์แพน
เออแพนใช่ค่ะ
<laughs> ถ้าใช้แล้วเนี่ย จะสมบูรณ์แบบเลยนะครับ ไม่ต้องไปพึ่งอะไรอื่นๆอีกสามตัวนี้ต้นไม้จะดีรากจะเดินดินจะดีจุลินทรีย์จะมีนะครับ ช่วงนี้เราทั้งสี่คนขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ ลาไปแล้วครับทุกท่านครับ สวัสดีครับ
เวอร์แพนหญิงเกษตรใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้เย้
เวอร์แพนหญิงเกษตรใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้เย้